สวัสดีครับพบกับผมครับจ๊อบปฏิญญาเปี่ยมชั้นจากช่อง JOB JOB Channel ครับวันนี้ครับผมจะพามาชมอีกหนึ่งรถไฟฟ้าครับของทางค่าย MG ครับก็คือคันนี้เลยครับ MG ES ครับผมคันนี้ครับเป็นรถไฟฟ้าสไตล์ครอบครัวและเป็นรถทรงวากอนครับผมตอนนี้ครับเรามีราคาพิเศษครับเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าคันนี้ราคาจะคุ้มค่าแค่ไหนและมีออปชั่นอะไรความหรูหราขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันทีละจุดเลยดีกว่าครับไป และสำหรับ MG ES คันนี้นะครับผมมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาครับจะให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าครับและแรงบิดครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ในส่วนของระยะทางวิ่งของเขาครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งครับผมในส่วนของแบตเตอรี่ครับจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ครับและเป็นแบบ สิบสอง คู่โมดูลครับผมในส่วนของการชาร์จครับผมเราจะรองรับทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี ซึ่งเราจะชาร์จด้านหน้าครับโดยการเปิดฝาด้านหน้าออกมา แบบนี้ครับผมในส่วนของการชาร์จแบบ เอ ซี นะครับตั้งแต่ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ครับผมจะใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมงครับผมและแบบ ดี ซี ครับผมการชาร์จตั้งแต่ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมจะใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นเองครับผมซึ่งสำหรับ MG ES ตัวนี้ครับก็จะมีไฟแสดงสถานะในการชาร์จด้วยนะครับก็จะขีดละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อย ครับผมและนอกจากนี้ครับผมสำหรับ MG ES นะครับยังรองรับการชาร์จแบบไฟสามเฟสด้วยครับซึ่งถ้าลูกค้านะครับผมเป็นไฟสามเฟสจะทำให้การชาร์จนั้นไวขึ้นกว่าเดิมครับ และในส่วนของล้อแม็กของ MG ES นะครับผมคันนี้ครับจะมาพร้อมกับล้ออัลลอยครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับผมตัวล้อครับจะเป็นสีดำเงาครับตัดด้วยสีเงินนะครับผมและนอกจากนี้ครับยางครับจะมาเป็นยางของ Maxxis ครับผมขนาดยางจะเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับผมและอีกหนึ่งจุดครับที่ผมอยากจะ present ก็คือนี่เลยครับกระจกครับลูกค้าลองสังเกตเลยครับทั้งบานหน้าและบานหลังไม่เหมือนกันผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับกระจกบานหลังครับจะมาเป็นสีดำๆอย่างนี้ครับซึ่งเราจะเรียกกันว่ากระจก Privacy Glass ครับผมตัวนี้ครับจะช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้าที่นั่งตอนหลังได้อย่างมากเลยทีเดียวครับ และในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายของ MG ES นะครับตัวนี้ครับจะมีความจุถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ลิตรครับผมและยังไม่พอครับตัวนี้ครับจะมีที่บังสัมภาระให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม และภายในห้องโดยสารของ MG ES นะครับผมผมบอกได้เลยครับว่าหรูหรามากเลยทีเดียวครับ ซึ่งสิ่งที่เขาให้มานะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังครับผมตัดกับด้ายสีฟ้าครับผมแล้วก็นี่ครับจะมีวัสดุตัวนี้ครับที่เราเรียกกันว่า Jean Texture ครับซึ่งตัวนี้จะเป็นหนังครับผมแต่ว่าทำ texture ออกมาให้เหมือนกับตัวผ้ายีนครับผมแล้วก็ในส่วนของคอนโซลครับผมก็จะเป็นสีดำ piano black แบบนี้ครับตัดกับสีเงินครับแล้วก็มีเส้นสายสีฟ้าครับให้ความหรูหราเลยทีเดียวครับ แล้วก็ยังไม่จบเท่านี้ครับ ในส่วนของคอนโซลกลางครับผมลูกค้าจะเห็นเลยครับว่าตัวนี้จะมี สอง ชั้นครับผม เราจะเรียกตัวนี้ว่า Double Layer ครับ ซึ่งลูกค้าครับสามารถเอาโทรศัพท์วางด้านล่างครับผม แล้วก็ชาร์จแบตไปได้ด้วยเลยทีเดียวครับ และสำหรับฝั่งคนขับครับผมคันนี้ครับ MG ES ก็จะให้เบาะไฟฟ้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ระบบช่วยขับขี่ครับ ในรุ่นของ MG ES จะมีระบบ Adaptive Cruise Control ครับผมทำให้ครับเวลาลูกค้าขับรถทางไกลครับช่วยลดความเมื่อยล้าครับในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นครับ ในรุ่นของ MG ES ของเราก็จะให้กล้องที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้กับลูกค้าด้วยครับทำให้การใช้งานในการถอยจอดครับผมสะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ สำหรับ MG ES นะครับผมคันนี้ครับมีความยาวฐานล้อถึง สองพันหกร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรครับซึ่งครับผมทำให้ห้องโดยสารภายในครับผมกว้างขวางมากเลยครับ ลูกค้าดูเลยครับ นี่พอผมนั่งครับ เข่าก็จะไม่ติดและยังไม่จบเท่านี้ครับ ด้านหลังครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเราจะมีที่ชาร์จทั้ง ยู เอส บี แล้วก็แบบ Type C ให้กับลูกค้าเพิ่มอีกอย่างละหนึ่งจุดด้วยครับผม และก็นี่ไฮไลท์ครับ นี่ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีที่วางแขนและก็ที่วางแก้วน้ำให้กับลูกค้าครับ ผมบอกได้เลยคนที่นั่งหลังสบายสุดๆ และตอนนี้ครับก็มาถึงช่วงโปรโมชั่นของ MG ES ครับผม ซึ่งผมได้กล่าวไปครั้งต้นแล้วครับ ตอนนี้ครับราคาของ MG ES ครับเหลือเพียง เจ็ดแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ และโปรโมชั่นของเราครับก็คือลูกค้าสามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปได้เลยครับ นอกจากนี้ยังไม่พอครับ เรายังฟรีชุดสเกิร์ตรอบคันหรือประตูท้ายไฟฟ้าให้ลูกค้าเลือกกันไปได้เลยครับหนึ่งอย่างสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง แปด เก้า หนึ่ง จ๊อบครับ รับสายทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ หรือครับผมทักไปที่เพจ เอ็ม จี by เจ ที ได้เลยครับ เราจะมีเจ้าที่คอยตอบให้ตลอดเวลาครับผม และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมจ๊อบปริญญาเปี่ยมชั้นจากช่อง จ๊อบจ๊อบ Channel ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ